ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นำเสนอข้อมูลลึกเกี่ยวกับเครื่องบินรบยุคใหม่และเทคโนโลยีล้ำสมัยของสนามรบในยุคปัจจุบัน Sukhoi Su ยี่สิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางอากาศของรัสเซียอย่างแท้จริง เครื่องบินรบลำนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นและผ่านการอัปเกรดมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นั้นได้ผสานการออกแบบที่แข็งแกร่งดั้งเดิมเข้ากับระบบอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีอาวุธและการลดการตรวจจับจากเรดาร์ในระดับทันสมัย โครงสร้างของ Su ยี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงไว้ซึ่งหลักอากาศพลศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการรบในระยะประชิด แต่ได้มีการใช้วัสดุผสมชนิดใหม่ที่เบาและแข็งแรงขึ้น เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและรองรับน้ำหนักบรรทุกอาวุธ เชื้อเพลิงและระบบเพิ่มเติมได้มากขึ้นเครื่องยนต์คู่แบบ เอ แอล ซี หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอส รุ่นใหม่ช่วยเพิ่มแรงขับความเร็วสูงสุดและระยะปฏิบัติการให้ยาวนานขึ้นโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในห้องนักบิน ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดจากระบบอนาล็อกดั้งเดิมเป็นจอดิจิทัลแบบ Glass Cockpit พร้อมจอมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ระบบเล็งเป้าหมายผ่านหมวกนักบิน และระบบการสื่อสารรบที่เชื่อมโยงข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลดาวเทียม ควบคุมภารกิจและใช้เรดาร์ เอ็น ศูนย์ สาม ห้า อี บี อี ที่มีระยะตรวจจับกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร สามารถติดตามเป้าหมายได้มากถึง สามสิบ เป้าหมายพร้อมกัน ในด้านอาวุธ Su ยี่สิบเจ็ด รุ่นนี้สามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ เช่น อาร์ เจ็ด เจ็ด เอ็ม ที่ใช้ระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active สำหรับการรบระยะไกล และ อาร์ เจ็ด สี่ เอ็ม สอง สำหรับการรบระยะประชิด นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถี เช่น เค เอ บี ห้าศูนย์ศูนย์ เอส อี และจรวด เค เอช ห้าสิบเก้า เอ็ม เค สอง สำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินอย่างแม่นยำ จุดแข็งคือมีจุดติดตั้งอาวุธถึง สิบสอง จุดทำให้สามารถปรับแต่งภารกิจได้อย่างหลากหลาย ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์คิบินี เอ็ม ที่ติดตั้งในรุ่นนี้ทำให้ Su ยี่สิบเจ็ด มีความสามารถในการป้องกันตัวเองจากเรดาร์และจรวดนำวิถีของศัตรูได้ดีขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีการเคลือบผิวด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ และปรับรูปทรงบางจุดเพื่อลดการสะท้อนของเรดาร์ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ก็มีความสามารถในการพรางตัวในระดับหนึ่งซึ่งเพียงพอสำหรับสนามรบในยุคปัจจุบัน สมรรถนะในการบินยังคงเป็นจุดเด่นที่สุดของ Su ยี่สิบเจ็ด รุ่นนี้ โดยสามารถทำความเร็วได้ถึงแมค สองจุดสามห้า และบินได้สูงสุดกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน ฟุต ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ร่วมกับหัวฉีดปรับทิศทางแรงขับ ทำให้เครื่องบินสามารถทำท่าทางผาดโผนขั้นสูงได้ เช่นพักอาเชฟคอบราซึ่งเป็นกลยุทธ์หลบหลีกอาวุธหรือหลอกล่อศัตรูในระยะประชิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบช่วยเหลือนักบินก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นชุด G สูตรรุ่นใหม่หรือระบบออกซิเจนที่พัฒนาให้รองรับแรง G สูงได้ดีขึ้นทำให้นักบินสามารถบินในภารกิจที่ต้องใช้ความอดทนทางกายภาพสูงได้อย่างปลอดภัยคอกพิทยังได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสบายในการใช้งานและการปฏิบัติภารกิจที่ยาวนาน Su-27 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนรบผ่านระบบเชื่อมต่อข้อมูลอัจฉริยะ ทำให้สามารถส่งโดรนไปสำรวจหรือโจมตีเป้าหมายแทนเครื่องหลักได้ เพิ่มความอยู่รอดและลดความเสี่ยงของนักบินในสนามรบสมัยใหม่อย่างชัดเจน ในด้านการส่งออก Su-27 รุ่นใหม่นี้ยังคงเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับประเทศพันธมิตรที่ต้องการอัปเกรดกองทัพอากาศโดยไม่ต้องลงทุนในเครื่องบินลำใหม่ระดับ ห้า รุ่นเต็ม การบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินล่องหนสมัยใหม่ และสามารถใช้ได้ในทุกสภาพสนามบินหรือภูมิประเทศที่ท้าทาย โดยสรุป Sukhoi Su-27 ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเครื่องบินรบรุ่นที่ สี่ ที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ในยุคของเทคโนโลยีล้ำสมัย ด้วยการอัปเกรดอย่างรอบด้านทั้งด้านโครงสร้าง อิเล็กทรอนิกส์อาวุธ และระบบการรบทำให้เครื่องบินลำนี้ยังคงเป็นภัย